มาทา้งนาพีเดอร์อยาก buat ไหมโย่ไก่พอดิเงี้ยนมากทา้งนาพีก็ได้สองกับแน่นหนึ่งเหตุโย <lawsuit. S 1> ่ไก่พอดมาโย่ไก่ไก่เป๊ ว่าต้นสวยเป็นไรหรอกก้ขอ,อนจะตะโกนทั้งหนากระลายยุคทีไปหารี้ยกินที <c oughs> นะทำความกันคุกเข่ากราบสามครั้ง <c oughs> home อายิกังสาธุภันเตปฏิรูปังสาธุภันเตประสาติเจนะ เนี่คนใส่อะไร้นแซงหลวงพ่อต้นแซใหล่อต้นโรงบวหงเรียนน้ำมือเตอมบวชโซ่ข้าวบวชเครื่องพอมมหลายมือบวชจากบวชหลายมือ นี่เตาจะบวชแซวเอาแซวเอาคือแมงหัวโปกแซวหนามมือเหยาะว่าแมงหัวโปกแซวหนามแมงจิบแมงแมงจำปอแมงหัวโปมันกินหนามันแซวปั๊บแซวปั๊บเลยปูพินวาจีตะกิ้มหาแซวเอาคือแมงหัวโปแซวหนา เพรหัโปกแสวน้นัเหตุบุญกุศลมันก็ต้องอยากก็เห็ุแนวอื่นตัวเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าคนจึงบอกไว้ทำที่พระพุทธเจ้าได้ต,ดตดรัตรูยากที่สามันชนคนธรรม,มาดาจะทําได้เด้าเป็นนักเสีเราทำบุญกันเอาเรื่องของ ทรมะละเอียดเป็นของเพชรยากทำบาปเพ็ดง่ายเห็นวัสถอยู่ในคุกในตะล่างอยู่ในเรียนจำว่าขาทำบาปตยังได้ปิดเทีติขคุกติดตะล่างถูกกำนอกจองจำเห็นวัสถุทำบุญกันนีอเว่าตามละเอียดขอไปยังปวกปฏิบัติทมจังปวกนักบวช ทังสี่แล้วนี่ทนเหนือจากสามัญทน,นคนธรรมดามากอดล้นทนนี่ทนทุกจากการเล่นการหัวการเพิดการเพิ่มการอิงแบบโลกกีละโลกกิยะโลกกิยะคือทั้งโลกจากว่าเรื่องความเป็นอยู่ของโลกไม่อย่างแน่คนอยู่ในโลกอันนี้รัก โรคโกรธหลงนำขมาแล้าพู้ที่ทำจิตใจ่วนนี้ก็คือละควมรักละความโลกความ,โ,วามโกรธควบหลงขันละเน่ยนั้นก็ค่อยละไปหมดตัวอันตัวแนวนั่นจนเป็นสรุปสุดท้ายหาความมี่ออกจากใจนั่นระยะเยหน่อยๆก็ตั้งใจปฏิบัติ บพรไมมีพระละอันใดจะได้ไปคิดไปเหตุไปทำคิดอย่างเดียวคือขากิเลสจากบ่ม่ได้บังคับไปเหตุนั่นเหตุนี่เี้มาแต่กิรัสท่าก็อยากเ,ายเหตุอยากทำเกิดสัทธาก็เหตุทำได้กันเพราะเกิดสัทธาจะไปเหตุหรือเป็นเพ่งเพ่งโทษมุ่สิเป็นบาปบวกก็มาปริเหตุยังเหตุตะเวียก นั่นเห็นว่าเป็นโทษรมัวตัอเด้ส่งต่นนั้นสางไปนี่ก็ได้อยู่น้ำผู้คนสางได้บก็บอกไปอยู่น้ำหอมไม่ไปพระท่านกันหลังบุตรีนี่ก็ไปว่าเป็นจัดหลังพุฏิบุตีให้เป็นว่าสุเน่ไนั่นเป็นว่าอยู่ว่าเป็นไปหาตีนั่นตีนี่ <c oughs> เป็น ร่วมอนุมโมทนาหนังเถาภูมิมิบุญกุศลมีจิตใจละเอ็ยดเกศธรรมหลักตรีฤกษ์จะจะไปสนใจกับจูนพระพุทธเจ้าผ้ายูนไหมจูนน้ำปลาผลไหมเนั่ยพระแม่พ้าปฏิบัติตะก่อนบริจูน้ำกุฏิเด้ ไปอยู่น้ำพูน้ำผาตะกันนี่นียดูให้รู้ให้เห็นฝึกตนได้แล้วจึงฝึกผู้อื่นน,น,น,นะนั่นเดี๋ยวเห็น,นแต่ปัจจุบันนี่เป็นอายุจังสันอยย่จังตีแต่ว่าก่อนจะตด้ยมาอยยุจังตีเป็นตั้งใดจากบอกว่าเป็นมาของพระทุดงป้าดงพงไผยยุใสก็เห็นทุกป้าทุกดงพระทุกดงพระทุกดง เห็นทุกป่าเห็นทุกดงป่าพงดงไม่ยุ่ิใจก็เห็นมัดไปทุกดงไปทุกป่าพระทุกดงนั่นไปทุกดงก็มาถือทุกดงเขาวัดอีกแข่งขัดนั่นได้พระบัดอยู่คนต้นไม่หนึ่งฉันดานองเน่าเมือโนดด้วยน้ำมูดเน่าหนึ่งไม่นอนเรองไม่นอนวันพระหนึ่ง นอนสี่ชั่วโมง,งหนึ่ง <c oughs> บินตบาทครั้งเดียวหนึ่งบินตบาทพอฉันหนึ่งรับเฉพาะของบินตบาทได้หนึ่งของคนมาทรงก็หลอกจะแหลว่าเอาและได้จะได้ฉันแค่นั้นน็ดได้บ่ละนี่เอศสมบูรณโอ้ยปลกปาลูกโงพอแห้งเป็นเขาได้ประาม <c oughs> ข,ข,ขอเดียวกับวันพอแห้งเราโชคดี เป <c oughs> ็นขากับขีมมือเนี่ยออกมาปั้นเข้อร่นโดนไอ้มันเนี้ยออกมาเข้มจะลอยจากน้อยเขี้ยวเขี้ยวเกินตัวมือุมือมือรูดโดนก็เหลีย <c oughs> ให้เร่งเสียสละชั่วระยะหนึ่งแล้วก็เร่งทำสมาธิให้เกิดสติให้เกิดสมาธิให้เกิดปัญญา ไม่ได้ยุ่งให้ทําอะไรหรอกขอให้ทําสมาธิภาวนาเนะเห็นไหมฟาทำเมื่อกี้ดูลมหม่ใจก็ออกทาไมทํายากยทําไมทําไม่ได้ <c oughs> ไม่ต้องไปจุ้งหรอกทรมวัดเช้าเย็นเวลามาทําที่นี่มารวมกันทําที่นี่ให้เร่งนั่งสมาธิโอกาสทําสมาธิดั้งนั่งมากๆเดี๋ยวไปทําวัดเสร็จแล้วทันได้นั่ง สวดมนต์ไหว้พระแล้วนั่งสมาธิไม่ทำเห็นบ่หละ่ะเอาการสวดมนต์อ้างนี่เป็นโลได้บ่เรื่องอ้างของเจดียทางออกนี่กานสวดมนต์ทุกวันนั่นเห็นบ่หละ่ะสวดมนต์กับทำสมาธิมันคนละอย่างสวดเป็นคำของพระพุทธเจ้าเขียนไว้แล้วไปท่องเอาท่องเอาท่อง,องเอาทินิรละถนเจิเล์จากความมีเอากใจเของใจว่าหาความีม่เอาใกใจแทนนีนน่าานนนยังแน่ลรือบ่ดอ มันตักแต่ไหนเต็มอยู่ในห,หัวใจ <c oughs> ไ,มไ,มไม่ไมีสมาธิคนดท้ายเป็นอย่างเงี้จ <c> ะ <oughs> ม,มีปัญญา <c oughs> นั่นไป็นสุลกจุดนี้แหละให้มีสมาธิไม่มีปัญญาเ <c oughs> ว้ยหลวงพ่อดอนหลวงพ่ออมเพื่ไปเร็ดง,งานายยุียังไงถามมาแกลเห็นจังถามว่าแน,าาน่นตัดก นั่นออกโอ้ยเนีมันเป็นบา้าสิมันแต่มันลดมาโค้อย่างมันจะก้นเงาออกสิไขตัวเหลียใบเนียงเดียวเห็นไหมมันหนึ่งแพงมันบกขาดอย่างเด้งไปตาออกอย่างอัสเซอมเดียวเดียวอดอปลอดก็เห็นโอ้มีแต่มาทำไร่แต่ทำไร่พวกใหม่ทำไร่รถเราเปล่าแล้วมาทำ,ราดดทำราไร่พวกใหม่ เรียกบาดหัวใจกันเด็กหนังท่านหนังเผอแผ้บเดียวท่านมึงคนมาหลายวันอะไรยงหันยงนี้ว่าเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำดาจากันตัดกุ้งไมหน่าเดือนก็บอกทางเดี๋ยวใกล้ยังก่อแล้วไปตัดออกเด้อกกุ้งไมมเอาตะงาวจังไนผมว่าบวงแกลี่ห้ามไว้แลปตัดออกเลือหลวงพ่อจะให้จังไว้จังานเนี่ยหุ่นหลวงพ่อแกลี่รถจักรยันจังถามไม่ผู้ได้ตัดกุ้งไหมที่นี่ เนี่ตัวปนว่าโอ้ขวงปนั่นตัวหาขวงโลกของบ้านขวงเมืองขวงวัดขวงว่ามืาจะคว่ำแพงไหวหาบันไดรปปลูกไวแพ่ง,พงที่รถเหยียบที่รถยำม่ <c oughs> จากภาษีภาษาเป็นพ่อปนั่นเลย ชาวบ้านก็หานั่นัดซอยกันนั่นเสรแล้วแนวมุ่งไหมจังไม่ชาวบ้านก็จะไปห้องน้ำหันเด้สะอาดดีเด้อผัคุยจะท่าก็จ้าะเอากวอนไปยังไงชาวบ้านได้น้ำก็น้อยก็เฮ็ดยังอยู่ส่นาน่ะ <c oughs> ผู้ออกเงี้ยออกแห้งแนวหนึง่งผู้ออกก็ตุกปัจจัยเกี่องมุ่ง หลวงพ่อก็่าดเจ็บกระเบื้องก็นั่นไปบว่าบ่เอาบ่เอาเฮ็ดหนักคนละนักสูบประเดี๋ยวเราบ่พังเนาบ่พราะท่นเฮ็ดตะกอนบ่รัะท่เอาสันไทยตีเ่ราะท่นดอกเพราะฉะนั้นสันไทยก็ต้องอาศัยน้ำตาบ้านเท่านั้นเบื้องบ่อึดแล้วจี่นั่นแต่ลางขุตีหน่อยมุ่นบ่ราะท่นมุ่งสัม บอกพ่อเอามมนั่นใส่น้ำก็ได้มูเา่าก็มีมูมสันก็มีโอ้ยมีปัญญาบอกเกิดทางแนวเสีบมันเลยมีแผนใหญ่ท่าไหนก็ตีข่าวห้างห้างมีแผ่นหน่อยท้าไหนก็ตีบันทีเขาตีทางทุองอย่งว่าจะเอาไม้ตัวมุ่งไหให้ตัวว้าเอาไม้มามุ่ง Ng thung về hết mọi tin tỏa tắm có tỏa sắp về tìm bọn đi tìm bọn đi tìm mọi người đi, sạch mai mục kapo kia mục kapo mọi người tốt phải làm to lạc kia tốt tội căn tay mục kia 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 mục แล้วไปลูกน้งองเอาไม้ไผ่ไปพาโกบกันไหมก็ไม่เห็นหัวหล่ะนี่คือกันแล้วว่าจะเก็ไดไงของเก่าถิ่มมัดด้บัดหลวงปู่เมียนของหลวงปู่เก็บของเก็บของเป็นในเมียนของเก่าเด้กเป็นเก็บของมัางไหมเอาของเก่าถิ่มเด้ ก็ได้ยู้แต่มันเป็นไปในทางที่ขุ่มเฟื่อยก็บอกว่าดูปันไดมาสะก้นห้ามฝนตกคนฝนเสมอก็บอตกดูสมนี่มันคือกันแล้วไอ้ข้าเห็ดนั่นซาลาก็บอกต้องกันก็ได้ก็ต้องแอมก็ได้ คือว่าถือพระประธานที่ปนาพระประธานก็บว่าจมเนี่ฝนถือกระไดมันก็เหตุกันศาสตร์ได้แล้วคุณกันมองฝนตกมากศาสตร์ต่มากกันบ่ลล้มกับล่กอกมามากแล้วก็ฝนสิศาสต,ตร์ต่มากฮอดพระพุฏลูกโอ้ยบานเนี่ยคนอยูป่ประเทศล้มสิพัดพังหมดน,นะของค้อนใบไก่ไว้ไว้มีกันศาสาตร์ข้อนปูนก้างนอกเองคุณ

มาจองบังในตีอยากซอยกันเอาไปทอดไดเป็นนีท ah um ั้งไดว่างแผ่นใดทั้งไดใส่เป็นทั้งหดก็ว่างเหลือไปเฉพาะนั่นว่างกลับตกก็ได้เนี่ยเลยคือก็ใส่หน้าต่างไอ้นะใส่ข่าวใส่ถังไปมุ่งแต่ละองน้ามันห้องเก้ามันนันแน่ก็ไปประตูของเก้าแล้วประตูของเก้าแล้ว มันหลายห้องละสิบหลายอันหลายกระตายยากบนห้องน้ำบ่าเต็มระบายดีๆเราสิบห้องกับพ่ออยู่หรอกมันไม่เป็นพร้อมกันดอกปวดพร้อมกันดอก <c oughs> ต้องระบายดีน้ำไหลดีะสะดวก,กแบบนั้นมีบานตะเกา้บานออกเข็มถิ่มสะทิ่มทรายูู นี่แต่เอาไม้เอาไม้เฮ็ดง,ยยง,งงาย่ยม่หนึ่งพังไงได้ไหมบ่คือเก้าสัมรทธิไปมัเห็ดบางไปนน้ำบางไปนน้ำบางไปนน้ำน,น,นี่เสื้อเข็ดเนวโผก่ไว้ห็นไหมน้ำรบลมมาบ่มีเน่าหอกบ่คือประตูใหม่ต่เก้าสัมรทธิ์ไปนี่แต่พลาสติกไปขันตะปูใส่ข้าวเดียวกับร้อนออก ป้องกันหนังเอาเสียกไปมัดไว้ป้องกันเพื้อย่ามลมมามันประวัติพัดไปพัดมาตึงตัง้งตึงตั้งตึงตังต้งเราสังเกตดิคนว,ว่ามันเป็นหนังจังพังไงมันวัดไปวัดมาพัดไปพัดมาคอ,อกไปคอ,อกมาตัวเหงเป็นรังคนเขาบอกบ่าออกออกมาแล้วก็บอกปิดสัมตัวนี่นี่เราหอกก็บกอกหลอกเรัดอยไปโอ้ยมันบอกยาก ทั้งตือบัตรคนคนแต่คนมักยากคนเบายากละเอีย <c> ด <oughs> จังใดนี่จะตั้งใจไปอดไปทนไปเพราะจนันทร์โทษเจ้าเป็นจังวยูุดอนแล้วเป็นวยูนุนะปัจมานเอาปัจมานเป็นเหตุเพราะย้อนมาหม่นแล้วอยู่ไปนานพระสมณโครลมเผยแผ่พระศาสนาพระธรรมมีสาวกเยอะแยะแล้ว วันจะปงสังขารไปแล้วควรจะหมดภาระแล้วเนี่ยพระเดียงพระอนุนสามเตียทีเตียพระนุนของผมมีป,ปัญญาเราจะก,กาบทุ่นทุกขเจ้าไปปัจะะมันเอ้ยร้อยประกาศทุ่นควันก็นววัาานนี้ไปรู้สึกโตเกินมากรู้สึกเกินมากกับโอ้ปัจมานนิมนต์เราแล้วเรารับคํานิมนต์ปะะัจมานแล้วเนี ว่ okay. าไปจกไปจันทร์ก็จะไปจันทร์รถตำรวจรถโรงเรียนรถใดแน่ทางงรถบาลไม่ว่างบ่แม่ขาวไม่เห้นจะไปมัน่นแล้วทั้งวัดก็หลายขั้นยูตัวเมีคนขับบ่ขันหน่อยกันใหญ่ก็มีหมดแล้วมันก็มีรถก็มีก็มีคนขับก็ไปได้กันบ่อาสัยรถ เจ้าหนาทีร่รถตำรวจมีรถล่วงภาบาลกัมีให้ความสะดวกวัดว่าลามวัดใจงานของเพอนแต่ตามกะเอาไว้ว่ามันพระเจ้าเฮ็ดพิมนไว้หลายเสียงหลายคนบางคนงก็ว่ายี่สิบร่วมยี่สิดถวาย ตามเจ้ากบเจ้าวาดบอว่าสิบเก่าอภรระท่านเขาในโบสถตอนเย็นปวดประปตมตอนเราก็วันที่ยี่สิบก็เป็นวันสบายเลยสันเดแต่ว่ากเจ้าจะเอาตามพิมพ์ไปก็พบปเปนหนังแต่หลวงพอ่อยี่สิบครบชั้นแล้ว บ่ถตวายกตถวายไปถ้าจังหันก็ดิกับเราหยีเบียดทั้งมาข้านกรุงไทยเขามุนไปตะโดนแล้วได้สิดกับยี่สิบได้วบอยากไปเดินทางก็ได้พระเจ้าพระสงฆ์อยากไปก็ได้วลักพรน้ำก็ได้วัดปุ่นก็ได้ก็ไปประจำทุกปีทุกปีอยู่ บอกคำนึงถึงวัดได้สิ่งของเขาด้ปลูกฝังศรัทธาทั้งกลทั้งกลได้หูได้เห็นว่ามีวัดว่าอารามมีพระมีสงฆ์ได้ปฏิบัติยังมีดูก็คือไปเกาสมุยแล้ไปพักที่วัดนั่นก็จายังไปรบปราเคมีพระปฏิบัติบางทียังมีอยู่ติเนอผมก็ไปสันร่วมกันอยู่ แล้ลานาก็ได้ความรู้สึกกับขู่ค้นเรื่องสัแล้วไปมูไงไปเป็นศิลเป็นปรรำกับปูกวงังศรัทธาได้ <c oughs> ในการเดินท่างพือสำหรับวิธีเรื่องการสัางเรื่องนี้ร้างเศษสีกับมากประลบล้วจะมือสองมือ แต่พันพาดออกไปเอาขีนองนียออกได้บามสร้างยักษ์สีเขาอยากให้เอาขีนอเนียออกถึงบอนแปนจุกกันน่นะนะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยุหันคกขี้ว่าสิตนั่นอันเต็มพอล่ออันว่าเอาโนี่ออกเขาอัดนั่นยาก็กไปมันพอเข้าไปมันคาดฟุ้นตัวพวกเฮ็ดหมู่บ้านเลยสามสี่สอบของเ้าฟุนาน 4, ฟ้นน้ำร่องหน่อย ว่ามันหน่อยได้ปะนั่งหลายอยู่เพราะฉะนัน้นผู้ได้ว่างแน่ก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งจะเริ่มจะทุบก็คือผู้เจ้าบ้านไปคำนวณเบิ้งแล้วนี่สันไทยจักแผนเต็มห้องน้ำถือว่าแผนพุทธอทศรใดใดพุทธสองพุทธสันตัว เรามยังกละพราบอะโลกาเวเนโมโตซาปาตาปาวาเตโตสาปาเวลามาติปันโตเนหัวโตจัตวังบวา

ทานะตัณหัฏฐาปะจะยโนจัตถารัมมาวาอันเตอายโญ